คอเคล็ดจากการนอนตกหมอน และมีอาการปวดที่ทรมานวิธีการดูแลเบื้องต้นมีดังนี้ ประคบร้อนใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบบริเวณที่ปวด 15-20 นาที ยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอโดยแนบชิดคางแนบกับอกประมาณ 10 นาทีแล้ว เงยหน้าค้างไว้ 5-10 นาที นวดคลายเส้นเบาๆอาจให้คนใกล้ชิดช่วย และใช้น้ำมันนวดสมุนไพรที่มีคุณภาพทาร่วมด้วย ค่อยๆหันหน้าพร้องเอียงคอไปทางซ้ายทางขวาเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดการเคลื่อนไหวบริเวณลำคอและหลีกเลี่ยงการยกหรือหิ้วของหนัก การนวดบริเวณท้ายทอยให้วางนิ้วโป้งตรงจุดที่ปวดกดลงระดับเหมาะสม รูดขึ้นไปด้านบนติดต่อสัก10 รอบหากใช้น้ำมันสมุนไพรนวดจะช่วยได้ดีขึ้น วิธีการเลือกใช้น้ำมันนวดสมุนไพรต้องมีเลขที่จดแจ้งทะเบียนยาเป็นแบบนาโน จะทำให้ซึมไวการทำปฏิกิริยาจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่เหนียวเหนอะหนะ และหากมีอาการที่รุนแรงกว่านี้ควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง ปรึกษาโทร 081-9091989 สมุนไพรเอ็นยืดแบบนาโน